โอ้ยขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ่า
ขอบคุณครับ
อะไรนะ สัญญาเดือนหก
เอานี่เลยสัญญาเดือนหกแล้วก็ไปน้ำตาแตกในที่ประจวบนี่ต่อ
ได้เลย
ช่วงนี้
โอ้จะดอกสะแบงพอถึงปลายแรงก็ร่วงก็โรย
มา พร้อมกัน
ฝนบ่ตกบ่โหยพอถึงเวลาขอฟ้าขอฝน คนที่อยู่เมืองไกลคิดถึงบ้านบ่ที่จากไปโดนโอ้ฮะโอละนอ
แม่สาวแก้มเรือเมื่อเนื้อตัวอุ่น ที่เคยนอนนุนตักเจ้าจนฟ้า ทั้งที่เขาบอกว่ารักไม่จางแต่ว่าน้องนาง
มาเปลี่ยนแปลงโอ้ฮะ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 โอ้
ลองครับ
โอ้ฮะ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 โอ้
มาคนนี้มาร้องด้วยมาร้องด้วยร้องด้วย
โอ้ย
น้ำตาพี่ไปแตกที่เดือนหกเลย
ไม่ใช่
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 ไม่ใช่ปนกันไปใหญ่เลยมาครับช่วงนี้อยากให้เขา